ผอ. ดูแลอ่างห้วยหลวง เห็นบอกว่าจะมีการประกาศระบายน้ำเพิ่มรับมือพายุซูลิก ซึ่งอาจจะมีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีครับ นายวรวิทย์ สุภาอ้วน ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวงได้ประกาศการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงฉบับที่ 4 หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ประกาศเรื่อง พายุโซนร้อนซูลิกอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทย คาดว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงวันที่ 20 ถึง 23 กันยายนนี้ และโดยเฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งทางโครงการจำเป็นต้องระบายน้ำเพิ่มออกจากอ่างเพื่อรับน้ำจากอิทธิพลของพายุซูลิก จากเดิมระบายออกวันละ 0.52 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเปิดประตูระบายน้ำ 1 บานยกบานสูง 0.14 เมตร วันนี้ 19 กันยายน 7 โมงเช้า ระบายน้ำออกได้ปริมาณ 23.15 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 20 นะครับ ก็ตั้งแต่เช้าก็จะมีการระบายน้ำออกเพิ่มเติมอีกเป็น 34.72 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หลังจากนั้นจะขอมติคณะกรรมการลุ่มน้ำห้วยหลวงในที่ประชุมเพื่อพิจารณาปรับเพิ่มการระบายน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างในวันที่ 20 กันยายนนี้ จึงขอแจ้งให้เกษตรกรในพื้นที่ที่อยู่เขตพื้นที่ลุ่มต่ำติดกับลำห้วยหลวง และลำห้วยสาขาเก็บสิ่งของมีค่าไว้ที่สูง เพราะการระบายน้ำในครั้งนี้อาจส่งผลทำให้น้ำมีระดับสูงขึ้น ส่งผลกระทบกับบ้านเรือนประชาชนที่อยู่สองฝั่งลำห้วยหลวง หากมีการเปลี่ยนแปลงการระบายน้ำทางโครงการจะประกาศแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอีกครั้ง ขณะที่ประตูระบายน้ำบ้านหัวขัวตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับได้ระบายน้ำออกเพื่อรองรับน้ำจากอ่างห้วยหลวง ในช่วงเช้าวันนี้ ก็มีการเปิดประตูระบายน้ำเพียงหนึ่งบานเพื่อให้สอดคล้องกับการระบายน้ำและชาวบ้านได้รับผลกระทบน้อยที่สุด